สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วตามคำสัญญานะคะ หลังจากที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ ยุ้ยก็ได้มารีวิวชุดซุยเรน Acne Set น้องใหม่จากซุยเรนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย Acne Cleansing Gel Acne Gel และก็ Acne Cream ค่ะ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว เจ็ด วันเป๊ะเลยนะคะ ใช้ซุยเรน Acne มา เจ็ด วันแล้วนะคะ ใช้เองใช้จริง ทายจริง ทายเองด้วยนะคะ ไม่ได้มีการตัดต่อเลยนะคะ หลังจากที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ โอ้โห กลุ้มใจมากบินกลับมาจากอินเดียค่ะ แพ้น้ำ สิวขึ้นเต็มเลยค่ะ หน้าก็แดงคันถลอกไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ โอ้โห จิ้มแรงไปหน่อยค่ะ สิวอุดตัน สิวผดเต็มหน้าผากเลยนะคะ ส่วนสิวฮอร์โมนนี่ก็มีนิดนึงค่ะ ยังมีอยู่ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ เพราะว่าเออก็อายุก็เลยวัยรุ่นไปเล็กน้อยแล้วนะคะ ฮอร์โมนมันอาจจะลดลงบ้างค่ะ แต่ว่าท่านที่เป็นสิวฮอร์โมนนะคะ อาจจะหายช้ากว่ายุ้ยนิดนึงนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนของเราก็ต้องใช้เวลาปรับตัวใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นสิวผดแล้วก็อย่างยุ้ยนี่เป็นสิวผดเยอะเลยนะคะ เต็มหน้าผากตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วแดงเต็มหน้าเป็นจุดๆเต็มหน้า ตอนนี้ก็หายดีขึ้นมากแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งเชื่อค่ะ ต้องใช้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ยังไงก็ฝากซุยเรน Acne Set ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ